สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลนะครับผมฮานอยรวมของวันที่ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เช่นเคยก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราชของวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูตัวเลขผลสรุปกันนะครับผม เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับครับผม เลขนาคราชนะครับผมฮานอยรวมวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขนาคราชวางรูดไว้ แปดเก้าศูนย์ นะครับผม แปดเก้าศูนย์ คู่วินคือ หกเจ็ดสาม นะครับผม ไม่มาคือเลขสามนะครับ สามไม่มีเลยนะครับผม นะครับเมื่อนำมาวินกันแล้วนะครับผมจะได้คู่เจาะทั้งหมด สิบห้า คู่นะครับผม นะครับ สิบห้า คู่นะครับผมเมื่อเช้าเลขราชนะครับผมกันไว้หนึ่งคู่ไม่มานะครับ ปกติแล้วก็จะมีแค่สิบห้าคู่นะครับผม มาดูนะครับผมผลของเฉพาะกิจออกอะไรนะครับผมน่าติดตามไหมหรือว่าหลุดยังไงหรือเพิ่มเติมยังไงเรามาดูพร้อมกันนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เข้าไปที่รูดแปดบนครับ เข้าไปที่รูดเก้าครับผม ล่างครับ เข้าไปที่รูดเจ็ดล่างครับผม เข้าคู่เจาะเก้าเจ็ดครับผมล่าง ได้สี่เด้งนะครับผม นะครับผม นะครับได้สี่เด้งนะครับ ฮานอยกาชาดผลที่ออกหกเก้าเก้าสองแปดครับผม เข้าไปที่รูดเก้าบนครับ นะครับ มันเป็นเลขเบิ้ลนะครับถึงแม้จะเข้าหกเก้าเก้าเลขแรกก็ไม่คิดให้นะครับผม นะครับเอาแค่ นะครับเอาแค่หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ นะครับ เข้าเก้าบนครับผม เข้าแปดล่างครับผมเข้ารูดแปดล่างนะครับ ได้สามเด้งนะครับผมนะครับ ได้สามเด้ง นะครับ ฮานอยพิเศษผลที่ออกครับผมสี่สี่สองสองหกครับ นะครับผม เข้าไปที่รูดหกตัวเดียวนะครับผมหนึ่งเด้ง ครับ ฮานอยปกติครับผม ผลที่ออกสองเก้าสี่ห้าศูนย์นะครับ เข้าไปที่รูดเก้าครับบน เข้าไปที่รูดศูนย์ล่างครับผม ได้สองเด้งนะครับผม นะครับ ฮานอย วี พี ผลที่ออกห้าห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผม นะครับ ก็ไปเข้ารูดเจ็ดล่างครับ เข้ารูดเจ็ดล่างครับผม นะครับสองเด้ง นะครับ วันนี้นะครับผมสิบห้าคู่เจาะเข้าหนึ่งตัวนะหนึ่งคู่นะครับ นะครับ ก็ไม่ถือว่าหลุดนะครับยังมาอยู่นะครับแต่แค่ว่าเข้าน้อยแค่นั้นเองนะครับคือเข้าเก้าเจ็ดคู่เดียว ส่วนตัวรูดนะครับผมตัวรูดก็คือสามตัวนี้นะครับ นะครับผม นะครับ แปดเข้าไปทั้งหมดสองครั้งนะครับหนึ่ง สองนะครับ เข้าสองครั้ง รูดเก้าเข้าไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ครั้งนะครับผม ศูนย์เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผม รวมแล้วเจ็ดครั้งนะครับ นั้นตัวรูดเราก็ยังนะครับผมยังพอมีกำไรอยู่นะครับผมยังพอมีกำไรไม่ได้ขาดทุนนะครับ เพราะนั้นสูตรก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับ แค่คู่เจาะนะครับผมคู่เจาะเข้าน้อยลงเท่านั้นเองนะครับผม มาดูต่อนะครับผมของวันที่สี่นะครับเลขขนาดปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราชนะครับผม ฮานอยรวมนะครับ ปล่อยคลิปนี้ไปแล้วเลขราชธรรม ชุดคุมนะครับชุดใหญ่นะครับผมคุมบนล่าง ของลาวพัฒนานะครับให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับผมนะครับ ซึ่งเลขราชไม่ได้ลงนานแล้วนะครับผมชุดคุมบนล่างนะครับผม นะครับเดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ก็จะปล่อยคลิปนั้นเลยครับผมนะครับ วันที่สี่ตุลานะครับผมสี่ตค หกเจ็ด รูดครับผม นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม เก้า ศูนย์หนึ่ง ครับผม คู่วินนะครับผม หกเจ็ดแปดนะครับผม หก เจ็ด แปดนะครับหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คู่เจาะครับผมเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดแปดครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกเจ็ด หกแปดครับ นะครับผม อย่าลืมนะครับผมเสร็จจากคลิปฮานอยแล้วนะครับเลขราชจะ ทำสูตรนะครับผมชุด นะครับชุดคุมบนล่างนะครับผมชุดใหญ่นะครับให้ดู ดูกันยาวๆเลยนะครับผม เพราะเลขราชไม่ได้ลงให้นานแล้วนะครับผม ก็จะลงให้ดูนะครับผม นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับ เอฟ ซี ได้พิจารณาว่าสูตรของเลขราชนั้น มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร น่าสนใจน่ากดติดตามไหมนะครับผม นะครับน่ากดติดตามไหม นะครับ ว่าครับที่มาที่ไปของสูตรเป็นยังไงเข้าแบบไหนนะครับผม นะครับ เลขนาคราชพยายามที่จะทำให้ชัดเจนนะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็น ในตัวเลขและแนวทางนะครับว่าจะมาแบบไหนนะครับ นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม เลขราชเน้นให้นะครับผมสองคู่นะครับผม หกแปดกับเจ็ดแปดนะครับ นะครับ นะครับหกแปดกับเจ็ดแปด นะครับส่วนตัวรูดไม่ต้องเน้นแล้วครับมันมายังไงก็มาครับผม นะครับเพราะตั้งแต่ทำสูตรมานะครับปีกว่าแล้วครับ ยังไงก็ต้องมานะครับผม แค่จะมามากมาน้อยเท่านั้นเองนะครับ บางครั้งก็มาสองคู่บางครั้งก็มาสามคู่นะครับผมตัวรูด แต่สำหรับที่เลขราชติ๊กให้ดูนะครับเวลาที่ทำผลออกมาทำไมต้องเอาตัวล่างไปด้วย เพราะมันเกี่ยวกับนะครับฮานอยรวม ฮานอยรอบโลกครับผมเลขราชก็ติ๊กทำสถิติของเลขราชไว้ที่หลังบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เลขราชเขียนให้ดูเลขราชก็จะเอาแค่ตัวรูดนะครับที่บอกว่า นะครับที่บอกว่าเข้ารูด แปดเท่าไหร่นะครับนี่คือตัวนี้ เข้ารูดสี่กี่ครั้งนะครับก็คือตัวนี้ ครั้งทั้งที่เลขราชติ๊กหกติ๊กเจ็ดนะครับ เลขราชทำสูตรนะครับผมทำสถิติของ หุ้นรอบโลกด้วยนะครับผมทำสถิติไว้ที่หลังบ้านเพราะฉะนั้นนะครับผม นะครับเข้าใจก็คือสูตรตัวรูดตรงนี้นะครับอย่างเช่นพรุ่งนี้ครับผมตัวรูดก็จะมีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม นะครับ เอาละครับผม นะครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ